ผัดฉ่าปลาช่อนพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ สมุนไพรของเรานะครับ กระชายซอยพริกเขียวพริกแดงซอยนะครับ แล้วก็จะมีตะไคร้ซอยอันนี้จะเป็น พริกไทยอ่อนนะครับใบมะกรูดฉีก ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวสุดท้ายจะมีใบกะเพราด้วย นี่นะครับปลาช่อนก็ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วเราก็ซับน้ำให้แห้งเรียบร้อยแล้ว ปลาช่อนนี่ก็ต้องคลุกด้วยแป้งทอดกรอบก่อนนะครับก่อนที่จะไปทอดเนี่ย จะได้ไม่ติดกัน แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เลยนะครับ น้ำมันเราก็ใส่กระทะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระทะก้นแบนนะครับก็นี่ ใส่ได้จุใจเลย ก็นี่นะครับใส่ไปปุ๊บก็ล่อนเลยไม่ติดกระทะ ไม่ติดกระทะก็คือนี่ครับเขาจะพลิ้วไหว ถ้าติดกระทะคือ อ่านี่เขาจะพลิ้วเลยแบบนี้ ก็นี่นะครับการคลุกแป้งปลาเขาก็จะไม่ติดกัน แบบนี้นะครับแล้วก็ ผิวเขาจะได้กรอบๆแบบนี้นะครับก็เหลืองกรอบดีแล้วก็พอเลย พักสะเด็ดน้ำมัน ตำเครื่องพริกแดง กระเทียม ใบกะเพราเนี่ยเขาก็จะมีดอกกะเพรานะครับเราก็จะใส่ลงไปด้วย ใส่ไปในเครื่องตำนะครับก็จะ หอมมาก ดูเลยดีกว่า แบบนี้ นี่นะครับกระทะใบเดิมที่ใช้ทอดปลานะครับไม่ต้องล้างเลย แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนแล้วก็เครื่องที่โขลกไว้ จี๊ดจ๊าดมาดูเลยนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยสมุนไพรเลยไปหมดเลย น้ำเปล่าก็จะใส่ไปนิดหน่อย น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาล ก็เข้ากันดีแล้วแล้วก็สมุนไพรของเราก็สุกดีแล้ว ท้ายเราก็จะใส่ปลานะครับปลาช่อนทอด นี่ แล้วก็จะไม่สุดท้ายดินี่สุดท้ายคือใบกะเพราโอเค เสร็จแล้วเราก็ นี่ครับ เกา นี่ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ พอเลยนะครับปิดไฟ จัดใส่จาน นี่นะครับไม่ติดกระทะผัดฉ่าปลาช่อนพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นปลาช่อน ทอดกรอบนะครับ เครื่องสมุนไพรมากมาย จิตจาซาดแบบนี้สะใจวัยรุ่นแน่นอน ผัดฉ่าปลาช่อนขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ แต่มาพร้อมกับเสียงนกนะครับ อันนี้ก็เอาปลาก่อนสมุนไพรยัง เพราะว่าดูหน้าตาแล้วก็คงจะกินแต่ปลานะครับว่าสมุนไพร ยังโตไม่พอนะครับแล้วก็หัดอยู่หัดอยู่ ผักพอกินได้มากอยู่แล้วนะ อืม เป็นไงครับเป็นไงครับเออ เมนูปลานะครับ นะครับกินปลาแล้วจะฉลาดนะอ่ะกินเยอะๆชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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 